สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะพาไปเปิดบัญชีร่วมกันนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น ความคิดของเราสองคนเนาะที่อยากจะเปิดบัญชีร่วมกันตรึง สาเหตุที่เราอยากจะเปิดบัญชีนี้ร่วมกันเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าปีที่แล้วเราได้ทำธุรกิจร่วมกันอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้ Herb and Co นั่นเองแล้วเราก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็มันก็มีผลกำไรมีอะไรอย่างนี้เนอะเราก็เลยจะเอาเงินจำนวนนั้นเนี่ยมาเปิดเป็นบัญชีคู่นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เงินที่แบบจะเก็บเพื่อแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเออมันเป็นเงินที่เราทำร่วมกันมา เราก็เลยจะเอามาให้มันแบบ เหมือน มีสิทธิ์เท่าๆกัน แล้วเงินอันเนี้ยในอนาคตเราก็ได้คุยกันแล้วก็วางแผนกันไว้แล้วว่าเราอาจจะเอาไปลงทุนอะไรเพิ่มเพื่อให้มันมีดอกเบี้ยมีกำไรมีปันผลอะไรขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นที่มาของการมาเปิดบัญชีคู่ในวันนี้นั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันต้องทำยังไงบ้าง
บัญชีร่วมมี สี่ ประเภทนะคะ ก็คือบัญชีและหรือเพื่อโดย แต่ถ้าเป็นบัญชีที่ใช้คู่กันแล้วเนี่ย ก็จะนิยมใช้เป็นบัญชีและหรือว่าบัญชีหรือค่ะ
มีคนแต่งตัวเลียนแบบเราด้วยนะคะวันนี้ โดยไม่ได้นัดหมาย
ไม่ เธอเลียนแบบฉันฉันแต่งตัวก่อน
เราแต่งมา เสื้อสีขาวแล้วก็ใส่ยีนส์เหมือนกันเลยนะคะ
แล้วก็มีแบบมีมีร่องๆเหมือนกันนะ
เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปถอนเงินจากแบงค์ที่เราเก็บไว้จากเงินขายของอันนั้นก่อนนะคะ เราก็ได้เงินมาแล้วนะคะ ตอนนี้ถอนออกมาทุกบาททุกสตางค์ค่ะ มีแบงค์ยี่สิบด้วย เดี๋ยวเราจะ เอาไปเปิดบัญชีคู่ ซึ่งวันนี้เราเลือกเปิดกับแบงค์อะไรคะ
แบงค์ม่วงค่ะ
แบงค์ม่วงว่ะเดี๋ยวตามมาดูค่ะ การที่เราจะเลือกว่าจะเปิดบัญชีคู่ที่แบงค์ไหนนะคะ ก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งบัญชีคู่นี้เนี่ยมันจะเปิดทางอินเทอร์เน็ตไม่ได้ เราจะต้องมาเปิดพร้อมกันทั้งสองคน แล้วส่วนใหญ่เนี่ยค่าตอบแทนนะคะ จากดอกเบี้ยที่ได้ในบัญชีคู่จริงๆต้องบอกว่ามันมันไม่สูงเลย ถ้าใครที่คิดว่าจะเปิดบัญชีคู่แล้วจะมาแบบเอาดอกเบี้ยอะไรเงี้ยอาจจะไม่คุ้ม แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราสองคนเนี่ยมีวัตถุประสงค์แล้วว่าจะเอาเงินจำนวนเนี้ยไปทำอะไร อันเนี้ยมันเป็นเหมือน อันที่ทำให้เราเนี่ยมีวินัยที่จะโอนเข้ามาสมทบเพิ่มแบบเท่ากันทุกๆเดือนทุกๆเดือน โดยมีเงินต้นทุนมาจากเงินที่เราเนี่ยทำธุรกิจร่วมกันนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเอออันนี้แหละมันเป็นทางออกของเราแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดได้เฉพาะบัญชีออมทรัพย์ธรรมดา แล้วก็อาจจะแบบทำธุรกรรมออนไลน์ใช้ mobile banking อะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้ค่ะ
เอกสารที่จะต้องเตรียมไปในวันที่จะไปเปิดบัญชีร่วมกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือบัตรประชาชนตัวจริงของทุกคนที่จะเปิดบัญชีร่วมกันค่ะ อย่างที่สองนะคะสำหรับที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ คุณสามารถใช้บริการ Easy Net ได้ แต่ว่าจะต้องนำสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารไทยพาณิชย์ ที่เป็นเล่มชื่อคนเดียวของคนใดคนหนึ่งที่เปิดบัญชีร่วมกันไปด้วย เพราะว่าจะมีสิทธิ์เข้าไปดูได้คนเดียวเท่านั้นค่ะ ถ้าเราไม่ได้เตรียมสมุดเล่มนี้ไปด้วยเนี่ย ก็สามารถไปดำเนินเรื่องในวันหลังได้เช่นเดียวกันนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเงินสดค่ะสำหรับที่ไทยพาณิชย์นะคะ ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท แต่ถ้าใครจะไปที่ธนาคารอื่นยังไงก็ลองเช็คดูก่อนนะคะ ว่าเงินขั้นต่ำที่ต้องเตรียมไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ค่ะ
กลับมาพบกับช่วงภาษาพาทิตย์ค่ะ วันนี้เสนอคำว่าอะไรดีคะ
วันนี้เสนอคำว่า joint account นะครับผมหรือว่าบัญชีร่วม
เออ
เมื่อกี้ผมพูดกับคนข้างนอกบอกว่ามาเปิด joint account ครับ ฮะ
เธอพูดไม่ชัดไง
<laughs> พูดไม่ชัด ดีนะมีคุณเบลบอกบัญชีร่วมเขาบอกอ๋อค่ะค่ะพี่
ขอดูหน้าหน่อย
อ๋อนี่นี่ก่อนนะ
นี่
<laughs>
ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังทำเอกสารอยู่นะคะ ซึ่งบัญชีร่วมเนี่ยเขาก็แนะนำว่ามันมีอยู่สองแบบ คือจะเป็นแบบฝากออมทรัพย์หรือว่าแบบฝากประจำก็ได้ แต่ด้วยความต้องการของพวกเราเนี่ยเราก็เลยเลือกเป็นฝากออมทรัพย์แทน ซึ่งตอนนี้ดอกเบี้ยฝากออมทรัพย์มีอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์แล้วก็ ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ซึ่งบัญชีคู่เนี่ยจะต้องเลือกเป็นแบบ ยี่สิบห้า สตางค์ ก็คือมันจะเป็นดอกเบี้ยสำหรับ ออมทรัพย์ที่มี book bank นะคะ แต่ว่าถ้าแบบมาเปิดคนเดียวเงี้ยอยากได้ดอกเบี้ยสูงเพิ่มมาอีกนิดนึงก็เลือกเป็นแบบไม่มี book bank ก็ได้ก็จะได้ดอกเบี้ยที่ ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เย้เราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่คือบัญชีเงินฝากร่วมของพวกเราค่ะ ซึ่งในหน้า book bank นะคะ ก็จะเป็นชื่อของเราสองคนแล้วก็เขียนโดยมีคำเชื่อมตรงกลางนะคะว่าและขีดหรือ ซึ่งพนักงานเนี่ยก็ได้แนะนำมาค่ะว่าใช้และขีดหรือเนี่ยเวลาไปทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยก็จะง่ายกว่านะคะ โดยคนใดคนหนึ่งทำก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นและอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่มีคำว่าหรืออยู่ด้วย ก็จะเหมือนต้องไปด้วยกันทั้งสองคน หรือว่าจะต้องมีการทำหนังสือมอบอำนาจอะไรต่างๆ ซึ่งถ้ามีหรือเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะคะ และความพิเศษของบัญชีคู่อันนี้นะคะ เราสามารถทำธุรกรรมนะคะ ผูกไว้กับบัญชีหลักของ SCB แล้วก็ดูผ่าน EasyNet ได้ EasyNet คืออันที่เข้าไปดูในเว็บเนาะไม่ใช่อันที่เข้าในแอป ในแอปตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ ก็ผูกไว้กับของคนใดคนหนึ่งได้เลยนะคะ บัญชีคู่เนี่ยนะคะ สามารถเปิดกับใครก็ได้ค่ะ จะเป็นคู่รักเป็นสามีภรรยา คุณพ่อคุณแม่พี่น้องหรือเพื่อนกันก็ได้ ดูว่าเรามีจุดประสงค์จะใช้เงินอะไรตรงนี้นะคะ เลยใช่ไหมจ๊ะ ให้ฉันถ่ายเพิ่ม ถ้าใครอยากจะเปิดบัญชีคู่นะคะ ก็คุยกันตกลงกันให้ดีก่อนถึงเรื่องเงินจำนวนนี้นะคะ จุดประสงค์ที่จะนำไปใช้ดูว่าการมีบัญชีคู่เนี่ยเหมาะสมกับความต้องการของเราไหม แล้วก็อย่าลืมคุยกันดีๆก่อนนะคะ อย่างเราสองคนก็เดี๋ยวจะไปทำสัญญากันด้วยนะคะ ว่าแบบอนาคตเผื่อมีแบบทะเลาะกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรขึ้นมาเนี่ย จะได้ไม่มาตีกันเรื่องเงินก้อนนี้อีกนะคะ ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
<laughs> วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ